กล่องมันเริ่มดีขายได้ตลอดอ่าช่างเบิร์ดบอกเฮ้ยออกมาช่วยดีกว่าอ่ะก็เลยบอกออกจากงานมาช่วยอ่าบางทีช่างเบิร์ดไม่อยู่
ช่วงนั้นบูมจัดเลย ครับ
อ่าลูกค้ามาทำไง ก็ต้องลงหยิบคอมมาเริ่มเปิดจูนอ่าเพราะว่าเราเราเป็นคอมอยู่แล้วมันก็ง่ายอ่าเรื่องใช้โปรแกรมเราง่ายอ่าแค่ว่าจะจูนให้เป็นเนี่ย
มาเริ่มจูน ใช่ ต้อง
อ่าเราก็ต้องค่อยๆสั่งสม
เรียนรู้ ครบรอบ ยี่สิบ ปี ecushop เทปนี้นะครับผมจะมาแนะนำกับอู่ที่ผมอยากให้รู้จักจริงๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังมานานครับก็คืออู่อู๊ดอ๋องระยองนะครับหรือเบิร์ดหลักห้าสาขาสองนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับเคยเห็นผมตอนนั้นที่ไปอเมริกาที่เอารถไปวิ่งครับนี่จะเป็นรถรถรถคันนี้นะครับก็คือผมอยากจะแนะนำนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ว่าไปวันนั้นนะครับก็มันจะมีช่างเบิร์ดช่างอู๊ดช่างอ๋องนะครับ หนึ่งในสามคนนี้ก็คือคนที่ไปถึงปุ๊บเราซ้อมวันแรกเครื่องพังพี่รู้สึกไงตอนนั้น
คิดอย่างแรกเลยงานเข้าแล้ว
อืม
ทำไงวะเนี่ยจะได้วิ่งไหม
แล้วแล้วแล้วตอนนั้นเราทำตั้งแต่กี่โมงแล้วพี่นะ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันประมาณสองทุ่มได้มั้ง สองราวๆนะประมาณสองทุ่มสองทุ่มไม่เกินสามทุ่มมาเริ่มทำเริ่มรื้อ
เสร็จ
อ่า
ตอนเลยตีเลย
ตีห้า
อ่ะตีสี่ตีห้าประมาณนี้ครับ
ตีสี่ตีห้าครับลงไปเทส
แต่คือไปนู้นก็ก็มีฝรั่งที่เป็นเจ้าของสนามที่ดูแลอะไรเขาก็
โอ้โหแต่ยอมรับ
ช่วยดูแลเรานะ
ดูแลดี
ดูแลดีมากช่วย
หาเครื่องมือ
อ่าเครื่องมือยกคงยกเครื่องให้ด้วยนะ
อ่ะที่ช่วยมาช่วยยกเครื่องลงมาอะไรโอ้โหสารพัดเลยอ่ะเสร็จปุ๊บติดเครื่องได้ รีบไปเอารถมารีดแท็กให้ให้เราวิ่งตอนตีสี่ตีห้าผมบอกโอ้โหสุดยอด
นั่นแหละครับ ก็ทำให้ตอนนั้นเป็นเหมือนเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุด ครั้งหนึ่งที่เราได้เอารถไปวิ่งที่อเมริกานะครับช่วงเริ่มรู้จัก
ใช่
อี ซี ยู Shop ตอนไหนครับ ตั้งแต่ตอนไหน
เริ่มรู้จักตั้งแต่ตอนไหน ตอนแรกเลยที่ผมจริงๆอ่ะผมเรียนเอ่อเขียนแบบ
ครับ
นะเป็นเป็นงานเขียนแบบนะครับแล้วก็กลับบ้าน ก็ช่างเบิร์ดก็เริ่มทำอู่พอตอนหลังก็เลยว่าว่าเฮ้ย กล่องมันเริ่มดีขายได้ตลอดอ่าช่างเบิร์ดบอกเฮ้ยออกมาช่วยดีกว่าอ่ะก็เลยบอกออกจากงานมาช่วยแรกๆก็เริ่มเริ่มวายก่อน
ช่วงนั้นบูมจัดเลย อ่าไวลิ่ง
เริ่มวายดูวายไปเรื่อยๆก็ช่วยอ่ะช่วยวายช่วยอะไรพอหลังๆก็เริ่มแบบ มันเยอะขึ้นก็เริ่มแบบเออบางทีช่างเบิร์ดไม่อยู่
ครับ
อ่าลูกค้ามาทำไงอ่ะ ก็ต้องลงหยิบคอมมาเริ่มเปิดจูนอ่าเพราะว่าเราเราเป็นคอมอยู่แล้วมันก็ง่ายอ่าเรื่องใช้โปรแกรมเราง่ายอ่าแค่ว่าจะจูนให้เป็นเนี่ย
มาเริ่มจูน ใช่ ต้อง
อ่าเราก็ต้องค่อยๆสั่งสม
เรียนรู้
อ่าค่อยๆเรียนรู้กันมา อ่าหลายปีเหมือนกัน
แล้วตอนนี้ ช่างอู๊ดได้ดูแลรถคันไหนอยู่บ้าง
หลักๆก็คือดูแลรถพี่โน้ตนัทออโต้คาร์ที่เป็นเฟรม
สเปคเฟรม
อ่าแล้วก็รถของกุ๊กอ่าจันทบุรีเป็นเอ่อเกียร์ซิ่ง
จันทบุรี โบยเกียร์ซิ่งครับผม
อ่า อ่าครับ
เร็วสุด เจ็ดจุดสี่แปดหก ครับ เจ็ดสาม มีลุ้น เจ็ดสาม โอ้โห เจ็ดจุดสี่สามสาม
โอ้โห ใกล้เคียงฮะ
ครับ เจ็ดจุดสี่สามสาม ยืนหนึ่งครับ
ผมมีรถ circuit อยู่คันหนึ่งก็ช่างอูช่างอ๋องเป็นคนดูแลนะครับเบอร์สิบห้าคันที่วิ่งรายการ ที เอสนะครับอ่า
ที เอส Thailand Super Series
Thailand Super Series ณ ปัจจุบันเนี่ยช่างอูช่างอ๋องเนี่ยได้เปิดอู่ที่ไหนอยู่ตอนนี้
ก็ตอนนี้ครับขยับมาเป็นสาขาสองนะครับเป็นสาขาระยองอยู่ที่ตัวเมืองบายพาสสามสิบหก
อ่าที่ที่ที่จังหวัดระยองเลย
นะครับ ใช่ครับ
อยู่ตรงข้ามกับอะไร
อยู่ใกล้ๆเยื้องๆกับเซ็นทรัลบิ๊กซี
เยื้องๆกับ อ่าคำถามท้ายครับช่างอู๊ดเห็นอะไรใน
นะครับ
ecushop นะครับครบรอบ ยี่สิบ ปี
ตัว อี ซี ยู มีการพัฒนาจาก product ที่แบบ ง่ายๆเป็นพลาสติกเริ่มขยับมาเป็นอลูมิเนียม
ครับ
มีเคสที่สวยขึ้นโปรแกรมทำให้จูนง่ายขึ้นดูละเอียดขึ้น
ครับ
นะครับผมมองแล้วคือเขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่มีคำว่าหยุด
ว่าแรงไหมครับ
นะครับ แรง
<laughs> แรงอยู่แล้วแรงอยู่แล้วครับ
แรงจริง แรงจริงจากกล่องจากกล่องเวอร์ชันแรกที่เคยใช้ก็พัฒนาขึ้นมาเป็นเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามนะจนมาเป็นปัจจุบันที่เราใช้เป็น stand ผมบอกก็แรงทุกเวอร์ชัน
ครับผมนี่ก็อีกหนึ่งอู่นะครับที่อยู่กับ ecushop เรามาเหยียกยาวนานนะครับตั้งแต่เริ่มเลยนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันครับอู๊ดอ๋องระยองครับผม ขอบคุณครับ